สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านไร่ไดมอนด์ที่เก่านะครับนะวันนี้จะมา เบิ่งรีวิว รางอาหาร วัวรางหญ้าวัวครับผม ต้นทุนต่ำนะครับ ด้วย เมทัลชีทแผ่นเรียบ ความยาว อันนี้ผมเฮ็ดได้อยู่16 เมตร แต่หากซื้อมา17ครับผม แต่หาก ความยาวของคอกที่เฮ็ดไว้มันอยู่16แต่หากซื้อมาเพื่อไว้อยู่ เมทัลชีทนี่เป็นเมทัลชีทแผ่นเรียบซื้อมาสั่งมาแบบ ยาวสาวเดียวเลยครับ17 เมตร กับเพื่อไว้ตรงปลายมันเพื่อ ไว้ทักโค้ง ซื้อมาถือเมตรละ65 บาทครับผมแบบไอ้ สีธรรมดาบ่แม่นแบบเป็นสีแดงถ้าเกิดว่าสีแดงหรือว่า อันนั้นมันก็สิแพงขึ้นมาอีกราคาหนึ่งอาจจะเมตรละ85แต่อันนี้ แบบสีธรรมดา สีเงิน เมตรละ65 บาทซื้อมาจากไอ้ร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ มันจะเป็นม้วนใหญ่ๆหรอครับเป็นม้วนใหญ่ๆเข้าแบบว่าสร้างตัดเพิ่นเลยว่าจะเอาความยาวเท่าใดก็ได้ แต่หาก ถ้าเกิดว่ามันยาวหลายมันก็ถือเขารูปเขาโค้งยากเฮ็ดก็ต้องย่างขี้ไรก็ต้องเฮ็ดสองคนอันนี้ ผมเฮ็ดสองคนกับ พ่อนะครับเนาะ ว่าเป็นหยังคือยังใส่ไอ้ เมทัลชีทแผ่นเรียบนะครับเพราะว่า ด้วย งบเฮามันมีจำกัดนะครับเนาะอันนี้ซื้อมาอยู่กับประมาณ1,000กว่าบาท1,100กว่าบาทเนี่ยครับเพิ่นก็ลดให้นำแน่ ว่าเขาซื้อด้วยปริมาณยาวๆเฮาก็เอารถไปรับไปครับเองซื้อมาก็เป็นม้วนจังซี่ครับม้วน อันนี้มัน ซื้อมาเกิน อยู่ประมาณเมตรหนึ่ง นี่ครับซื้อมาเป็นม้วนม้วน ม้วนใหญ่เลยอันนี้เหลืออยู่ประมาณเมตรกว่าๆนี่แหละ แต่อันนี้ก็คือได้ใส่อยู่ประมาณ15 เมตร15 เมตรกว่าถึง16 เมตรนี่นะครับ เพื่อเป็นโค้งเป็นหยังนำแน่ สำหรับ ผู้ที่มี ต้นทุนจำกัดบ่อยากเฮ็ด เป็นห้าง ไอ้ที่ห้างปูนก็มันก็ต้องใช้เวลานะครับใช้เวลา แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมีค่าสร้าง ค่าอิฐค่าปูน เป็นฉาบรูป เทปูนเทคานแล้วก็ใส่ขี้ดินมันก็ถึงลำบากแน่อันนี้ เฮาเฮ็ดเป็นโครงไม้ปีแบบแล้ว เฮาก็ เอามากางใส่เลยครับผม นี่นะครับเนาะ ข้อดีของมันก็คือมันสามารถใส่ได้ทั้ง หญ้า แล้วก็ใส่ห้ำใส่อาหารหัวอาหารนั่นก็ได้ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ เพราะว่ามันก็สิบ่เหี่ยลงพื้นครับก็คือฮางไม้นี่มันก็มีรอย ห้อยต่อของระหว่างแผ่นไม้ รอยต่อระหว่างไม้แล้วมันก็สิเหี่ยลง ตารางหญ้าก็สิเหี่ยลงตาราง อันนี้เฮ็ดเป็นคอกสูงจักหน่อยนะครับ ระดับสูงอยู่ประมาณ 60 เซนกว่า 60-70 เซนนี่นะครับบ่แน่ใจว่าอันนั้นก็กะเอาครับผม เพราะว่ากะจากไอ้ของไอ้ งัวน้อย เพราะไอ้งัว ปากไกลข้อไกลถึงนี่นะครับ อันนี้ความยาวของฮางนะครับนี่ อันนี้เฮ็ดเป็นสั้นไปในนี้ก็เลย เพื่ออนาคตอันนี้เฮ็ดเป็นระดับจากสูงไปหาต่ำ เพื่อว่าถ้าเกิดว่าเฮาให้อาหาร ให้หัวอาหารแล้ว ถ้าเกิดว่างัวกินบ่เบิด เฮาก็สามารถเอาน้ำฉีดปึ๊บไหลไป เฮ็ดลักษณะคล้ายกันกับ ฮางริน ฮางน้ำฝนนะครับ แต่อันนี้เป็นในเมทัลชีท แผ่นเดียวเลยครับ ยาวเลย ผมสั่งมา 17 เมตร แต่หากเฮ็ดได้ อันนี้ฮางนี่ก็ 16 เมตร ต้นทุนอยู่ประมาณ 1,100 กว่าบาทเนี่ยครับ จำราคาบ่ได้ เพราะว่ามันลองคูณมันเอานะครับเนาะ ถืกเมตรละ 65 บาทครับผม ความหนาก็อยู่ 0.25 มิลเนี่ยครับ แต่ละมันมีหนาสุด อย่างหนาสุดก็อยู่ 0.3 0.35 นี่นะครับ แต่อันนี้ราคาแบบกลางๆ โดยงบเฮามีจำกัด เพราะว่ามันก็บ่ได้รับน้ำหนักอิหยังมากมายนะครับเนาะ มันก็พอได้ใช้ ถูๆ ไถๆ ได้อยู่ เฮ็ดกับพ่อสองคนเฮ็ด ฝังเสาฝังหยังเฮ็ดขึ้นแบบแล้วก็ เฮ็ดมื้อเดียวก็แล้วครับผม แต่หากถ้าเกิดเป็นฮางปูนมันก็จะมีต้นทุนสูง สูงกว่านี้นะครับ ฮางปูนถ้าเกิดความยาวส่ำนี้ก็อยู่ประมาณ 3,000 กับ 4,000 เทิงค่าแฮง ค่าปูน ค่าอิฐบล็อก แล้วในจะต้องหาโกยดินมาใส่เพื่อจะให้มันได้สูงกันระดับนี้ คือฮางหญ้าต้นทุนต่ำ ด้วยงบ 1,000 กว่าบาทต้นๆ นี่แหละครับเนาะ นี่คือความยาว เฮาก็เวลาหันเฮาก็เอาหญ้าใส่นี่ก็ได้ หรือว่าเฮาอยากจะให้งัวกินฮำยามมื้อแลง เฮาก็เอามาเท เอาฮำเทใส่ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันสกปรกอีหลี เฮาก็เทน้ำล้างจูดยาวไป เพราะว่าเฮาเป็นระดับต่ำๆ ระดับต่ำๆ นะครับเนาะ เพราะว่า มันก็สิล้างง่าย เพราะว่าน้ำก็สิไหลไปทางเดียว ลักษณะเดียวกันเลยครับกับฮางน้ำฝน อันนี้ความกว้างของไอ้แผ่นไอ้เมทัลชีทแผ่นเรียบนี่ก็อยู่ 90 เซนครับผม 92 เซนนี่นะครับ เป็นกับว่า 90 เซน แต่ผมมาลองวัดลงแล้วได้ 92 เซนครับผม ก็ซื้อเมทัลชีทมา แล้วก็อันนี้ผมก็ตอกด้วยตะปูสังกะสีเนี่ยครับ ตอกเหี้ยมๆ อันนี้การเฮ็ดเฮาก็ เฮ็ดแล้วให้มัน เฮ็ดเป็นฮาวไว้ทางข้างบนนิดนึง เพื่อบ่ให้มัน เสียดสีกันกับเวลา งัวกินหญ้า มันก็สิ ข้างงัวก็สิใกล้นี่ มันก็จะบ่มีโอกาสที่จะมาเสียดสี ถ้าเฮ็ดให้เมทัลชีทขาด อันนี้เฮ็ดแบบ ง่ายๆนะครับ ด้วยต้นทุนที่เฮามีโดยจำกัด แต่ก็ใช้เวลาก็บ่โดนครับผมบ่ต้องรอให้ปูนแห้งคือยังเฮาต้องใส่ห้างปูนซึ่งมันมี ต้นทุนสูง แล้วก็เสียเวลา แต่นี่เฮ็ดกับ พอสองคนก็ ได้อยู่ครับมื้อเดียว ก็สิเสียเวลาแต่เฮาตอนเฮาฝังเสานี่ครับด้านล่างก็ เพื่อจะให้รับน้ำหนักแน่ผมก็สิเอาเป็นเฮ็ดเป็นแบบ อันนี้ห้องพื้น เอาพื้นไว้ พื้นกับพื้นธรรมดาครับผมไม้ไผ่ผ้าซีก หรือว่าครับมีไม้เศษเนี่ยก็ห้องพื้นแน่เพื่อจะไว้ถ้าท่านน้ำหนักจักหน่อยเกิดแล้วหาว่ามันกระแทกนะครับถ้าเกิดว่าจะไปเปื่อยเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าหัวกินยามันสิกระแทกลงข้างล่าง เดี๋ยวมันสิเฮ็ดให้มันอายุการใช้งานมันสิสั้น แต่นี่ถ้าเกิดว่าเฮา มันก็จะรับหักเวลาว่าก้มกินยากระแทกมันก็สิบ่เฮ็ดให้ แผ่นไม้ชีทเฮานี่ขาดง่าย อันนี้ก็เจ้าของฟาร์มครับผมอันนี้คือไดมอนด์ครับผม อันนี้นะครับความยาว นี่ครับ อันนี้เขาก็ ลบเหลี่ยมมันด้วยเอาผมเอาไม้ไผ่ เป็นลำเลยครับเอามาว่างลบ ห้อยต่อโอกาสที่มันจะบาดไอ้ข้องัวมันก็บ่มี ก็บ่ต้องนั่นเพราะว่า ข้างงัวไอ้หมองข้องัวมันสิกายนี่มันก็สิบ่บาดหรือว่าการเสียดสีของมันก็สิแทบจะบ่มีเลย เพราะมันก็สิเสียดสีอยู่ไอ้ ตัวนี้นะครับเนาะตัวไอ้นี่ตัวข้านไม้ไผ่นี่ นะครับเฮ็ดง่ายๆต้นทุนด้วยต้นทุนแบบต่ำถือว่า ประหยัดงบนะครับเนาะเพราะว่าเฮา งบเฮาก็มีจำกัดแต่เฮาอยากได้ แบบ ห้างหญ้าแบบมาตรฐาน ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ประโยชน์มันก็ พอๆกันกับไป พวกฟาร์มใหญ่ๆที่เพิ่นใส่แบบห้างปูน แล้วก็เฮ็ดให้มันได้มาตรฐาน บ่ต้องใส่ เหล็ก คืออย่างฟาร์มเพิ่นใหญ่ๆดอกครับแต่เฮาเฮ็ดสูงๆเนี่ย ถ้าหัวมันขุ่นมันมากินหญ้ามันก็บ่ได้แบบ โดดมากหรอกครับ นี่นะครับความสูงระดับความสูงจะอยู่ประมาณนี้ครับ ระดับ มองงัวไกลถึงพอดีครับผมความอันนี้ทั้งมุมพุ่นก็สิสูงกว่าแล้วก็ ทางนี้ต้องปลายนี่ต่ำกว่าอันนี้แบบผมก็บ่ได้งอปิดอิหยังนะครับเพราะว่าผมก็ดิบเวลา ห้างมันสกปรกเพราะว่าหางเทียผมก็ใส่ห้ำใส่หัวอาหารน้ำแหน่เพื่อมันกินบ่เบิดมันก็สิเป็น เป็นคราบเป็น เชื้อราเขาก็ล้างก็ล้างง่ายครับผม มันก็สิไหลมาทางเดียวเลยไหลปูดผมจะทำความสะอาดง่ายครับผมแบบนี้ นะครับ เป็นแบบเคิร์ฟวงกลมแต่ ตรงปลายนี่ก็จะสูงน้อยนึงเพื่อจะบ่ให้หญ้ามันหล่นออกมา ทางนี้ก็ต่ำน้อยนึง ขนาดมาตรฐานของไอ้เมทัลชีทเนี่ยมันกับความกว้างมันก็ อยู่ที่90เซน92เซนนี่นะครับขนาดมาตรฐานมันก็คือความกว้างสูงสุดแล้วแหละผมไปลองถามเมืองอยู่ร้านวัสดุก่อสร้างแล้วเพิ่นก็ว่าอันนี้แหละ กว้างสุดแล้วผมก็เล่นมันก็ได้ซ้ำนี้ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากได้มันกว้างสูงกว่านี้เฮาก็อันนี้ก็แค่เป็นพื้นนะซื้อตัวเมทัลชีทนี่ครับ เป็นพื้นเพื่อบ่ให้พวกห้ำพวก เศษหญ้าร่วงลงข้างล่าง มันจะสกปรก แบบนี้ก็จัดการง่ายครับผม การข้อดีของการเฮ็ดอันห้างสูงนี่ก็คือ งัวสิบ่ค่อยซิดหญ้าถิ่มเนาะครับเนาะเพราะว่ามันก็สิก้มกินก้มกินได้เลย สิบ่คือพวกก็สิกินสะดวกขึ้นกว่าเก่า อันก็เฮ็ดแบบง่ายๆครับผมนี่ครับ ใส่ตะปูสังกะสีต่อเขาเลยเหี้ยมนี่ ข้างบนนี่ก็ใส่ห้าวใหม่ นะครับผู้ใดอยากจะเอาล่องไปเฮ็ดเป็นตัวอย่างครับ เฮาก็ความยาวนี่เฮาก็สั่งได้เพราะว่า แล้วแต่ร้านเขาเพิ่นสิตัดให้ เฮาสั่งเอาได้เลย มันเป็นม้วนบักใหญ่ถือว่า แผ่นชีทพวกนี้เพิ่นก็สิไปบ่ได้ขึ้นรูปนะครับมันก็จะเป็นแผ่นชีทแผ่นเรียบ เฮาสามารถสั่งเพิ่นตัดได้เลยว่าสิเอายาวส่ำใดสิเอายาวกว่านี้ก็ได้แต่มันก็สิ นั่นลำบากแน่ก็สิเวลาเฮาเอาขึ้น ขยายออกมันก็สิลำบากแน่ ไอ้มักไอเดียแนวนี้ก็ลองไปลองใส่เบิ่งเนาะครับเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีไอเดียดีๆในการจัดการแบบด้วยงบประหยัดประหยัด ผมก็สิมาอัปเดต ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ